ณสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ปล่อยฉัน คุณไม่มีสิทธิ์มาทำกับฉันแบบนี้ ปล่อย พิชาภามองเขาด้วยความเครียดแค้น ผมไม่ปล่อย มันคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง เพราะยังไงเราก็จะต้องแต่งงานกันในวันพรุ่งนี้แล้ว เด่นคุณจับแขนเธอไว้แน่น จากนั้นก็ดึงเธอเข้ามาในอ้อมกอด พิชาภาพยายามที่จะดิ้น ปล่อย คุณก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว ว่าการแต่งงานครั้งนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เธอมองเขาไม่วางตา แววตานั้นเปลี่ยนไปด้วยความเครียดแค้น สาเหตุที่เธอตกลงที่จะแต่งงานกับเขา เพราะสัญญาที่มีระหว่างกัน สัญญาแค้น ข้อตกลงคือ หากใครแพ้ ตกหลุมรักอีกฝ่ายก่อน จะต้องยกหุ้นทั้งหมดที่ตนเองถืออยู่ ให้กับอีกฝ่าย ความจริงมันอาจจะไม่ใช่สัญญาซะทีเดียว แต่มันคือแรงแค้น งั้นมันคงจะเป็นเกมที่เหมาะสมสำหรับเราสองคนแล้วล่ะ เด่นคุณยิ้มที่มุมปาก ลงเรือมาแล้ว ถอยไม่ได้แล้วนะ เขากระซิบข้างหูเธอ ฉันไม่มีวันแพ้ และจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ เด่นคุณปล่อยมือออกจากเธอ จากนั้นใช้มือทั้งสองข้าง จับไปที่ไหล่ มองหน้าพิชาภาราวกับเป็นการท้าทาย เกมนี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว เดิมทีพ่อของทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกัน ที่ก่อตั้งบริษัทออกแบบตกแต่งภายในด้วยกัน และเขาทั้งคู่ถือหุ้นคนละครึ่ง แต่นานไปการเงินของบริษัทเริ่มมีปัญหา ทำให้ทั้งคู่เกิดหวาดระแวงกัน ฝ้าของเดชฤทธิ์ก็เพ่งเล็งพฤติกรรมของกิตริน ทำให้รู้สึกไม่ไว้ใจ กิตรินมีลูกสาวชื่อพิชาภา เขาสนิทกับลูกสาวมาก เมื่อพิชาภาเรียนจบ เขาก็วาดหวังให้ลูกสาวมาสานต่อ และเล่าเรื่องราวทั้งหมด รวมทั้งความหวาดระแวงที่มีต่อเดชฤทธิ์อดีตเพื่อนรัก พิชาภาเริ่มฝังความแค้นจากพ่อ และเข้ามาทำงานในบริษัทฐานะรองประธานฝ่ายการตลาด ด้านเดชฤทธิ์เองก็ไม่ไว้ใจกิตริน เขาจึงให้ลูกชายเข้ามาทำงานในฐานะรองประธานฝ่ายวิศวกรรม ตอนนี้ศึกภายในระหว่างเพื่อน มีลูกๆเป็นตัวขับเคลื่อนความแค้น แม้ทั้งคู่จะอยู่คนละแผนก แต่ในการทำงานก็มักจะเชื่อเฉือนกันเสมอ และประสิทธิภาพการทำงานของทั้งคู่นั้น ก็ดีเยี่ยม ทำให้ไม่มีใครยอมใคร ทีมงานของทั้งคู่ก็คัดสรรมาอย่างดี ทำให้การขับเคลื่อนงานของบริษัทนี้เป็นไปด้วยดี แต่ในเมื่อการเงินยังคงคลุมเครือ ทั้งคู่จึงยังไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน วันนี้เราจะไปพบลูกค้ากันนะคะ คุณเอมจะเตรียมเอกสารให้ชาทีนะคะ วันนี้9 โมงจะต้องไปถึงโรงแรมแล้ว เราจะต้องไปก่อนเวลานัดหมาย เพื่อที่จะได้เตรียมความพร้อม ในเวลา9 นาฬิกา เธอเดินทางไปถึงโรงแรม ทันใดนั้นเธอก็เห็นเด่นคุณยืนอยู่ พิชาภาเร่งฝีเท้าจนกระทั่งเดินตามเขาทัน คุณมาทำอะไรที่นี่คะ เธอถาม ผมก็มาพบลูกค้าไง คุณแพทริกได้นัดหมายให้ผมมาเจอที่นี่ เด่นคุณพูด แต่ก่อนที่จะถึงฝ่ายงานคุณ ก็ต้องผ่านงานฉันก่อนไม่ใช่เหรอคะ พิชาภาข้องใจ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่เขาก็นัดหมายให้ผมมาเหมือนกัน ฉะนั้น เราควรจะต้องไปดวลกันหน้างานแล้วล่ะ เด่นคุณพูด และเดินไปยังที่นัดหมาย พิชาภายืนนิ่งอยู่ แต่ก็เร่งฝีเท้าตามเขาไป ทั้งคู่นั่งรอแพทริก พิชาภานั่งตรงข้ามเด่นคุณ ทั้งคู่ส่งสายตาอำมหิตต่อกัน รับน้ำอะไรดีคะ พนักงานเสิร์ฟเดินมาถาม อเมริกาโน่หวานน้อย ครัวซอง1ชิ้น ทั้งคู่พูดพร้อมกัน และสั่งอาหารเครื่องดื่มแบบเดียวกัน เขาและเธออึ้งไปเล็กน้อย พลางมองหน้าด้วยความงุนงง แต่ก็พยายามสะกดตัวเองให้อยู่ในมาดนิ่ง ดึงใบหน้าให้เคร่งขรึมต่อไป ตั้งแต่มาร่วมงานกัน ทั้งคู่ไม่ค่อยได้คุยกัน เธอและเขารับสารในด้านลบของพ่อแต่ละฝ่าย จึงทำให้ไม่อยากเสวนากัน แต่ก็สามารถที่จะประสานงานและทำงานออกมาได้ดี โดยผ่านคนกลางอย่างเลขาส่วนตัว เลขาของทั้งคู่จ้องมองกันด้วยความประหม่า เชอเอมเป็นเพื่อนสนิทของปกิจ จึงวางท่าทีอย่างลำบาก เมื่อทั้งคู่อยู่ในสภาวะกดดัน เอม เตรียมข้อมูลมาครบหมดแล้วใช่ไหม วันนี้ยังไงเราก็ต้องเป็นผู้ที่ทำให้คุณแพทริกประทับใจ และตอบรับกับงานให้ได้ พิชาภาพูดแล้วยิ้มที่มุมปาก จากนั้นก็มองหน้าเด่นคุณด้วยความท้าทาย ส่วนเด่นคุณก็ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม จากนั้นเขาก็ยิ้มด้วยมุมปาก ปกิจ ถ้าวันนี้มันจะพลาด ก็ไม่ใช่จากฝ่ายเรา เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจ เมื่อแพทริกมาถึง เขาก็กล่าวทักทายและคุยธุรกิจ ทั้งสามคนคุยกันได้สักพัก แพทริกก็กล่าวชมทั้งคู่ ในเรื่องของเนื้องานการประชาสัมพันธ์การตลาด ค่อนข้างที่จะเข้ากันอย่างดี และมีความน่าสนใจ เขาจึงพูดขึ้น ที่ผมเชิญคุณทั้งคู่มา ก็เพื่ออยากที่จะศึกษางานทางด้านการตลาดและด้านการออกแบบ และจากวันนี้ที่ผมได้พูดคุย ผมยิ่งเชื่อมั่นในบริษัทของพวกคุณ ผมตกลงที่จะร่วมงานกับพวกคุณ คุณจะทำให้ผมประทับใจ และทำให้สินค้าของผมมีเอกลักษณ์ เป็นที่ต้องการของตลาด ทั้งในประเทศและทั่วโลก ขอบคุณมากนะครับ ผมยินดีมากที่ได้พบคุณทั้งสองคน แล้วเราค่อยคุยงานที่บริษัทกันนะครับ แพทริกกล่าวทิ้งท้าย การเจรจางานวันนี้เป็นไปด้วยความท้าทาย ทั้งคู่ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มเหนียว ไม่มีใครยอมใคร แต่สามารถประสานกลมกลืนเนื้องานเข้าด้วยกัน จนทำให้ลูกค้าตกลงในทันที ครั้งนี้ถือว่าเสมอกันนะครับ เด่นคุณพูดในขณะที่ทั้งคู่ก้าวเท้าออกจากโรงแรมไปพร้อมกัน พิชาภาหันมามอง มองด้วยสายตาที่ไม่ยอมแพ้ เชิญครับ เด่นคุณผายมือไปเพื่อให้พิชาภาเดินไปที่รถก่อน เขายิ้มและมองตาม เมื่อพิชาภาขึ้นรถ เธอก็บ่นพึมพำด้วยความหงุดหงิด เอม วันนี้ชารู้สึกไม่ค่อยโอเค ชาขอแวะสวนสาธารณะแถวนี้เพื่อสงบสติอารมณ์ก่อนนะ พิชาภาหงุดหงิดมาก จึงหาที่ระบายอารมณ์ ค่ะคุณชา เชอเอมตอบรับ เดี๋ยวแวะตรงสวนสาธารณะตรงนี้หน่อยนะ เธอบอกคนขับรถ ครับคุณเอม เมื่อพิชาภาลงจากรถ เธอก็ตรงไปที่ยังต้นไม้ ที่แห่งนี้มีต้นไม้ที่ร่มรื่น มีดอกไม้ที่สวยงาม เดินตรงไปอีกนิด ก็เป็นบ่อน้ำ เธอเหม่อมองออกไป ราวกับทอดอารมณ์ เพื่อหวังที่จะให้ลืมความกังวล และความหงุดหงิดเมื่อครู่ เธอชอบมาที่แห่งนี้ เพื่อให้ธรรมชาติได้บำบัดความรู้สึก และเติมพลังให้กับเธอ ก่อนหน้านี้ ตอนที่เธอยังเรียนอยู่ เธอกับนเรศมักจะแวะมาที่นี่หลังเลิกเรียนเสมอ นเรศเป็นคนรักที่ดีของเธอ แต่ตอนนี้เขาก็ไปเรียนยังต่างประเทศ อีก2 ปี เธอกับเขาถึงจะได้พบกัน เธอเฝ้ารอวันนั้นด้วยความหวัง พิชาภายังเดินรอบๆแม่น้ำ แล้วนั่งอยู่ตรงใต้ต้นไม้ใหญ่ เชอเอมเห็นเจ้านายตัวเอง ก็ยืนยิ้มอยู่ห่างๆ เอม มานั่งด้วยกันสิ เธอเรียกเลขาอย่างเป็นกันเอง เพราะอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกัน และพิชาภาเองก็เป็นคนที่ไม่ถือตัว ชาชอบที่นี่มากเลยนะ วันไหนที่ชาเศร้า หรือกังวล ชาก็จะมานั่งที่แห่งนี้ มันสงบและผ่อนคลายอารมณ์ได้ดีมากเลยนะ เธอสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด บางเวลาที่ชารู้สึกเหนื่อย ชาก็มาที่นี่แหละ อย่างช่วงนี้ ที่ชาเหนื่อยเกินไป พิชาภาพูดแล้วก็เงียบไป ถ้าเอมเป็นชา เอมก็คงจะทำเหมือนกัน และเธอก็พึมพำอยู่ในลำคอ เชอเอมไม่เข้าใจในสิ่งที่พิชาภาพูด แต่เธอก็เห็นใจและอยู่เคียงข้างเจ้านายคนนี้เสมอ เชอเอมยิ้มให้กับพิชาภา เอม ชาพร้อมแล้ว เราไปกันเถอะ พิชาภาชวนเชอเอมไปที่บริษัท ค่ะ เชอเอมตอบรับ เมื่อรถเคลื่อนตัวไปยังบริษัท พิชาภาก็เห็นเด่นคุณยืนอยู่ด้านหน้า ออกจากโรงแรมมาตั้งนานละ หลงทางอยู่เหรอครับ เขาถามแบบยียวน พิชาภาไม่ตอบ และเดินผ่านเขาไป วันนี้ไม่ตอบผมก็ไม่เป็นไร แต่วันหนึ่งคุณอาจจะอยากคุยกับผม แล้วก็ใส่ใจผมโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะ เด่นคุณยังพูดตามหลัง ท่าทีของเด่นคุณไม่น่าไว้วางใจ และพิชาภาก็ไม่พอใจเช่นกัน แต่เธอยังเงียบและเดินต่อไป งานในบริษัทยังคงดำเนินไป ตอนนี้การเงินก็ยังคงมีปัญหา แต่ลดน้อยลงจากเดิม ทั้งคู่ยังคงดำเนินงานควบคู่กันไปอย่างมีประสิทธิภาพ การขับเคลื่อนของงานไม่มีสะดุด การแข่งขันภายในยังคงดำเนินไป แต่ก็มีบ้างบางครั้งที่เผลอไผลและพลาดในเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ก็สามารถที่จะกอบกู้สถานการณ์ได้ทันควัน เมื่อการแข่งขันในด้านการงานไม่มีใครเป็นรองใคร ทั้งคู่จึงมาแข่งขันกันในด้านอื่นบ้าง 1 ปีผ่านไป พิชาภาได้รับข่าวร้ายจากต่างแดนทำให้เธอต้องชอกช้ำใจมากนเรศประกาศแต่งงานกับสาวชาวต่างชาติและจะปักหลักปักฐานอยู่ที่นั่นพิชาภาเสียใจมากก่อนหน้านี้เธอเฝ้ารอด้วยความหวังว่านเรศจะกลับมาแต่งงานกับเธอเพราะก่อนที่จะไปเขายังมอบแหวนวงหนึ่งให้เธอเพื่อเป็นสัญญาแทนใจ แต่ในวันนี้เป็นเขาเองที่ไม่ทำตามสัญญาแม้เธอจะเจ็บปวดแค่ไหน แต่เธอก็ยังคงแข่งขันด้านงานกับเด่นคุณไม่หยุดเด่นคุณเห็นปฏิกิริยาของพิชาภาที่ต่างไปจากเดิม แต่ก่อนเขาเห็นความแค้นจากแววตาของเธอ แต่ตอนนี้แม้เธอจะพูดจาเชื่อเฉือนแต่สิ่งที่เขาเห็น คือความเศร้าเขาจึงสืบและได้ความว่าพิชาภาผิดหวังจากความรัก ตอนนี้เธอคงจะหนักเกินไปทั้งเรื่องงานและความรู้สึก แม้เด่นคุณจะเข้ามาเพื่อที่จะทวงความยุติธรรมและดูท่าทีของพ่อพิชาภา แต่เขาก็เห็นใจพิชาภาในฐานะเพื่อนมนุษย์ สงครามยังมียุติดังนั้นความแค้นนี้ก็ต้องมีพักยกด้วยเหมือนกันณห้องทำงานของพิชาภาเด่นคุณบุ่มบามเข้าไปโดยที่ไม่ได้แจ้งเชอเอมเขาตรงไปที่โต๊ะของพิชาภา อ่ะดื่มซะเขายกอเมริกาโน่มาให้เธอถึงห้องทำงานด้านเชอเอมเมื่อเห็นเด่นคุณเดินเข้าไปเธอจึงรีบวิ่งเข้าไป ผมขอคุยกับเจ้านายคุณสักพักหนึ่งนะ เด่นคุณพูดเมื่อเห็นเชอเอม เชอเอมลังเลแต่พิชาภาโบกมือให้ออกไปเธอหันหน้าไปมองพิชาภาพิชาภาพยักหน้า เชอเอมจึงเปิดประตูออกไป มีธุระอะไร เธอถามเด่นคุณผมแค่สังเกตเห็นว่าช่วงนี้คุณไม่ทานอะไรเลยก็เลยยกกาแฟมาให้ เด่นคุณพูด ขอบใจนะแต่ไม่เป็นไร ไม่รู้ว่าแก้วนี้จะใส่อะไรลงไปหรือเปล่า ฉันไม่ไว้ใจคุณ พิชาภาปฏิเสธเสียงแข็ง นี่คุณผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ผมจะสร้างรอยแผลให้กับตัวเองทำไม ผมมีสติพอ แต่ว่า ตอนนี้คนที่ไม่มีสติน่าจะเป็นคุณนะครับ คุณมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉัน เธอเริ่มโมโห ตอนนี้เรามาพักศึกกันก่อนดีไหม ผมจะให้โอกาสคุณพัก เพราะถ้าหากว่ารบกันต่อผมคิดว่าคนที่แพ้ไม่น่าจะเป็นผม พิชาภามองหน้าแต่ไม่พูดอะไรเธอรู้สึกแค้นอยู่ในใจแต่สภาพจิตใจของเธอตอนนี้อาจจะยังไม่พร้อมอย่างที่เขาว่าก็ได้ เด่นคุณพูดแล้วเดินออกจากห้องไป พิชาภามองตามแต่ตอนนี้ในหัวสมองของเธอช่างว่างเปล่า คุณชาคะ เชอเอมรีบวิ่งเข้ามา ไม่เป็นไร พิชาภาตอบ เอมไปทำงานเถอะชาขอเคลียร์งานสักพักนะ เมื่อเชอเอมเดินออกไปพิชาภาก็ก้มหน้าลงกับโต๊ะปล่อยให้น้ำตามันหลั่งไหล เธออดทนเข้มแข็งและฝืนตัวเองมานานแล้วเธอขอแค่ช่วงเวลานี้ได้ปลดปล่อยมันออกมาเธอร้องไห้อยู่พักใหญ่ทันใดนั้นก็มีเสียงเมสเสจดังขึ้นในนั้นมีข้อความจากนเรศเด้งขึ้นมา ชา ผมขอโทษ ผมทำแคทเธอรีนท้อง ผมต้องรับผิดชอบเธอ ผมเสียใจจริงๆ ผมรักคุณนะ นเรศทักข้อความหาเธอ ทำให้พิชาภาเสียใจหนักเข้าไปอีก พิชาภาอ่านข้อความแต่ไม่ตอบ เธอตัดสินใจลบข้อความนั้นทันที ตลอดระยะเวลา2 อาทิตย์ หลังจากที่ได้ข่าวว่านเรศจะแต่งงาน เขาก็ไม่เคยติดต่อมาหาเธอ แต่ในวันนี้ วันที่เขาจะเข้าพิธี เขากลับทักมาหาเธอและบอกรัก ยิ่งทำให้เธอเสียใจ และหลังจากวันนั้น เขาก็ยังคงทักหาเธอเรื่อยๆ ในใจของเธอยังคงรักนเรศ แต่ในเมื่อเขามีครอบครัวแล้ว เธอควรที่จะเดินออกมา เด่นคุณเฝ้ามองพิชาภาอยู่ห่างๆ เขารู้ว่านเรศกำลังจะเดินทางกลับมาที่ไทยในอีก1 เดือน ถ้าเขายังไม่เลิกต่อแยกับพิชาภา ชีวิตของเธอก็คงจะจมอยู่กับวังวนแห่งความเศร้านี้ไปอีกนาน เขาต้องทำอะไรสักอย่าง เขาเดินทางมาหาพิชาภาที่ห้องทำงานอีกครั้ง คุณพิชาภา ผมคิดว่าศึกของเราคงจะพักรบนานไปแล้ว วันนี้ผมขอท้าคุณต่อ ถ้าหากว่าจะแข่งในเรื่องของงาน เราสองคนคงจะไม่มีใครแพ้ใครชนะ ผมเลยคิดว่าเราควรที่จะมากำหนดเกมใหม่ คุณว่ายังไง พิชาภามองหน้าเขาอย่างไม่เข้าใจ คุณอาจจะสงสัย แต่บอกเลยว่าเกมนี้ไม่ยาก ผมขอท้าคุณลงสนามแข่ง อะไรคะ พิชาภาถามด้วยความสงสัย เขาจะมาไหมไหนอีก เกมรัก เด่นคุณพูด พิชาภามองเขาด้วยความงงและตกใจ คุณหมายถึงอะไร เราลองมาเดิมพันกันด้วยความรู้สึก คุณกล้าหรือเปล่า เด่นคุณท้าทาย คุณพูดอะไร ก็ในเมื่อบริษัทนี้เป็นของพ่อเราทั้งสองคน และเราก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่า ใครที่คอร์รัปชันบริษัท คุณเชื่อพ่อของคุณ ผมก็เชื่อพ่อของผม แต่นั่นก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่ต้องรอการพิสูจน์ แต่ตอนนี้ ระหว่างที่รอการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพ่อของเราทั้งสองคน ผมจะท้าคุณเล่นเกม จะได้รู้ว่าใครเหนือกว่าใคร เดิมพันคืออะไรคะ พิชาภาเริ่มสนใจ หุ้นทั้งหมดที่ผมและคุณมี ทั้งคู่มีหุ้นอยู่คนละ 20% เพราะตอนที่เขาเข้ามาทำงานในบริษัท พ่อของแต่ละคนก็แบ่งหุ้นให้เท่ากัน เพราะฉะนั้นในเวลานี้ก็ถือว่าทั้งคู่ถือหุ้นอยู่จำนวนมาก พิชาภาตกใจ คุณจะเล่นอะไร ผมไม่ได้เล่นอะไร พิชาภากำลังคิดว่าเด่นคุณคิดที่จะฮุบบริษัท ผมแค่อยากรู้ว่าคนเก่งๆอย่างคุณจะเก่งได้ตลอดรอดฝั่งและเก่งได้ทุกเรื่องไหม เมื่อเธอได้ยินก็โกรธจนควันออกหู จึงเผลอรับปากเข้าไปในทันที ได้ คิดว่าคนที่แพ้ก็คงจะไม่ใช่ฉัน แล้วกติกาคือ เธอถาม คือเราต้องใช้ชีวิตร่วมกันฉันสามีภรรยา หากใครตกหลุมรักใครก่อน คนนั้นแพ้ คุณจะบ้าหรือเปล่า เดิมพันด้วยชีวิตโสดเนี่ยนะ หรือคุณไม่กล้า เขาถามพลางเลิกคิ้ว แล้วทำไมฉันจะต้องทำ ก็คุณอยากแข่งกับผมไม่ใช่หรอ ในเมื่อแข่งกันด้วยงานก็ไม่มีใครชนะสักที ก็แข่งมันด้วยความรู้สึกนี่แหละ จะได้วัดกันไปเลย หรือที่คุณอยากถอนตัว เพราะลึกๆ คุณแอบมีใจให้ผม ไม่มีทาง เธอจ้องหน้าเขาอย่างจริงจัง งั้นแสดงว่าคุณตกลงนะ พิชาภาพูดด้วยความมั่นใจ ได้ คุณเตรียมพร้อมนะ เดือนหน้าเราจะแต่งงานกัน ผมเตรียมฤกษ์ไว้แล้ว เด่นคุณพูด เดือนหน้า พิชาภาพูดด้วยความตกใจ เขายักคิ้วและเดินออกไป เกมได้เริ่มขึ้นแล้ว เกมรักแรงแค้น พิชาภายังคงทำงานหนักทุกวัน เด่นคุณเดินมาหาเธอเรื่อยๆ พร้อมกับให้เธอเลือกชุดแต่งงาน เลือกของที่ระลึก และการ์ดงานแต่ง รวมทั้งสถานที่ถ่ายพรีเวดดิ้ง คุณคะ ถ้าหากว่านี่มันเป็นเกม ฉันไม่เห็นว่ามันมีความสำคัญที่จะต้องทำถึงขนาดนี้ พิชาภาพูด มันเป็นเกมของเรา แต่ในมุมของสังคมมันคือเรื่องจริงที่จะเกิดขึ้น หรือคุณอยากจะเสียหน้า เด่นคุณกล่าวย้ำ คุณจะทำอะไรก็ทำ คิดว่าสิ่งไหนที่มันดีก็เลือกเอาละกัน ฉันขอทำงานก่อนนะคะ ไม่อยากจะทำอะไรที่ไร้สาระ เธอพูดจบและนั่งทำงานต่อโดยไม่ได้สนใจ ประกิตที่เดินทางมาพร้อมกับเด่นคุณ ก็กำลังคุยกับเชอเอมอยู่ด้านนอก เจ้านายเธอเขากำลังจะทำอะไรเชอเอมถาม ก็ไม่รู้สิ อยู่ดีๆก็บอกว่าจะแต่งงานกับคุณพิชาภา ทั้งๆที่ก็ไม่เคยถูกกันมาตลอด ประกิตพูด นั่นน่ะสิ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เชอเอมชักจะเป็นห่วงเจ้านายของตัวเอง ส่วนภายในห้องนั้น พิชาภาและเด่นคุณก็กำลังถกเถียงกันอยู่ ได้เลยครับว่าที่ภรรยา ถ้าหากคุณจะไว้ใจว่าที่สามีให้เลือกชุดให้ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ เด่นคุณพูดพลางคลิกดูชุดแต่งงานไปเรื่อยๆ ตกลงผมเลือกแบบนี้นะครับ พิชาภาไม่สนใจ โอเค งั้นตามนี้นะครับ ผมขอตัวไปทำงานก่อน เขาเลิกคิ้วแล้วพูดกับพิชาภา เขาเดินออกมาแล้วพูดกับเลขา ปะ ประกิต กลับห้องได้แล้ว จะไปเตรียมงานแต่งต่อ เมื่อใกล้ถึงวันแต่งงาน พิชาภาร้อนรุ่มใจ เธอรู้สึกกังวลที่ตัดสินใจเล่นเกมนี้ ด้วยอารมณ์ชั่ววูบแท้ๆ ที่ทำให้เธอต้องเอาชีวิตของเธอเข้าไปเป็นเดิมพัน แต่ในเมื่อขึ้นหลังเสือแล้ว ก็ไม่ใช่เวลาที่จะมาหวาดกลัวตอนนี้ หลังเลิกงาน เธอจึงไปที่สวนสาธารณะ และได้เจอกับเด่นคุณที่นั่น เขาขับรถตามเธอไป เขาพยายามที่จะดึงแขนเธอและโอบกอดเธอ เธอขัดขืน แต่เมื่อเธอมองเห็นนเรศที่กำลังยืนอยู่ด้วยความตกใจ เธอจึงแสร้งทำเป็นคนรักที่ดีของเด่นคุณ ณ เวลานี้ เธอมั่นใจแล้วว่า เธอตัดสินใจไม่ผิดที่เลือกเล่นเกมนี้ ไปกันค่ะที่รัก เธอจูงมือของเด่นคุณที่กำลังจับไหล่ของเธอทั้งสองข้าง เด่นคุณยืนงงกับสิ่งที่เธอทำจากนั้นเธอก็เขย่งเท้าขึ้นไปเพื่อหอมแก้มเขา ถึงแม้ในใจจะรังเกียจแต่ก็คุ้มค่ากับความสะใจ ชา ชาคุยกับผมก่อนเด่นคุณรู้สึกตัวเมื่อได้ยินเสียงของนเรศเขาเข้าใจในสิ่งที่พิชาภาทำแล้ว เขาจึงแสดงตามบท คุณมีอะไรกับว่าที่ภรรยาผมเหรอครับเด่นคุณถาม ว่าที่ภรรยา ชา ชาจะแต่งงานเหรอนเรศถาม ใช่ค่ะอีก2 วันฉันจะแต่งงาน พิชาภาตอบและเดินผ่านนเรศไป เมื่อไปถึงรถเธอรีบปล่อยมือจากเด่นคุณ อีออกไปเธอพูดพลางใช้มือปัดแขนปัดตัวราวกับรังเกียจ นี่คุณมาจูงมือผมเองนะแถมยังเขาเอามือจับไปที่แก้มของเขาหยุด ไม่ต้องพูดฉันไปละ เธอรีบเดินขึ้นรถและสตาร์ทรถเร่งเครื่องออกไป เด่นคุณยืนยิ้มอย่างมีเลสไนเมื่อเขาเห็นนเรศเดินมาเขาจึงยื่นการ์ดแต่งงานให้ เรียนเชิญมาร่วมงานแต่งของเรานะครับ นเรศหยิบและโยนทิ้งไป เด่นคุณยิ้ม ในวันแต่งงานเจ้าสาวมาในชุดแต่งงานสีขาวงามสง่าราวกับนางฟ้าซึ่งดูเหมาะสมกับเจ้าบ่าวสุดหล่ออย่างเด่นคุณราวกับกิ่งทองใบหยก ช่วงที่พิชาภาเศร้าจากความรักเด่นคุณใช้เวลานี้ในการสืบทุจริตของบริษัทเขารู้มาว่าพ่อของพิชาภาเป็นคนคอร์รัปชันและหลอกใช้ลูกสาวให้เป็นเครื่องมือในการแก้แค้นเขาจึงใช้สิ่งนี้ในการต่อรองเจรจากับกิตตินเพื่อแต่งงานกับพิชาภา โดยที่เธอไม่เคยรู้ และเพื่อให้เธอได้หลุดพ้นจากความแค้นและความทุกข์ที่เกิดจากความรัก เขาพร้อมจะทำงานลุล่วงไปได้ด้วยดีท่ามกลางความยินดีของแขกและครอบครัวของเด่นคุณส่วนพ่อของพิชาภานั้นเมื่อเพื่อนให้โอกาสและได้ร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันเขาก็รู้สึกยินดีและขอให้เด่นคุณปิดเรื่องนี้เป็นความลับเขาไม่อยากให้ลูกสาวคนเดียวเสียความรู้สึกเพราะเขารักเธอมาก เมื่อถึงช่วงเวลาที่ต้องเข้าหอ ครอบครัวของทั้งคู่ก็มาอำนวยพร ราวกับการแต่งงานนี้เกิดขึ้นด้วยความเต็มใจ พิชาภายกมือไหว้ตามมารยาท คืนนี้เป็นคืนแรกของการเข้าหอเธอไม่ไว้ใจเด่นคุณ แม้จะรู้ว่าเป็นการแต่งงานที่เป็นเกม แต่สำหรับเด่นคุณแล้วเขารักพิชาภามาตั้งนานแล้วสิ่งที่เขาทำเขาทำด้วยความเต็มใจและหวังว่าวันหนึ่งพิชาภาจะรักเขา ภายในห้อง เด่นคุณเริ่มพูดขึ้นเมื่อเห็นท่าทีหวาดระแวงของพิชาภาคุณกลัวเหรอ เด่นคุณกระซิบถาม กลัวอะไร ถ้ากลัวฉันจะมาเล่นเกมนี้ทำไมเด่นคุณกระเถิบเข้ามาใกล้ หน้าของเขาชิดติดกับหน้าของพิชาภาพิชาภากั้นหายใจทำเป็นใจดีสู้เสือ ภายในใจเธอคิดเธอจะต้องทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะ ไม่ว่าจะแลกด้วยอะไรก็ตาม เขารุกเร้าเธอมากขึ้น เขาใช้มือลูบตามใบหน้าของเธอ ยุบฝีปากแล้วดึงคางของเธอให้เชิดขึ้น จากนั้นก็ขยับใบหน้าของเขาเข้ามาใกล้ เมื่อเธอสัมผัสถึงลมหายใจอันร้อนเผา ใจก็เต้นขึ้นเรื่อยๆเป็นจังหวะ เธออยากจะผลักเขาออกไป แต่ตอนนี้เหมือนบังคับตัวเองไม่ได้ เขาใช้ริมฝีปากจูบที่แก้มของเธอทั้งสองข้าง มือทั้งสองของเขา โอบกอดเธอไว้แน่น จากนั้นก็ค่อยๆรูดซิปด้านหลังออก เธอกลืนน้ำลายด้วยความกลัว เขาค่อยๆลูดลงเรื่อยๆ จากนั้นก็กระซิบข้างหูของเธอ คุณไปอาบน้ำเถอะ ผมจะนั่งรอที่นี่ จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นเดินจากไป ไปนั่งที่โซฟา พิชาภาไปอาบน้ำ เธอใช้เวลานานกว่าจะตัดสินใจเดินออกมา เมื่อมาถึงก็เห็นว่าเขานอนหลับไปแล้ว เธอจึงอุ่นใจ ที่คืนนี้เธอจะได้พักผ่อนสบาย แต่ก็ไม่วางใจสักทีเดียว เธอจึงเอาผ้าห่มมาคลุม แล้วก็นอนหลับไป เด่นคุณแอบหลีตามองเธอ เขามองเธอด้วยความรัก ผมหวังว่า สักวันคุณคงจะรักผม เด่นคุณพูดเบาๆ จากนั้นเขาก็นอนหลับที่โซฟา ถึงวันที่ทั้งคู่จะต้องอยู่ร่วมเรือนหอ ทั้งสองอยู่ร่วมกันราวกับคนไม่รู้จักกัน เด่นคุณพยายามที่จะทักทาย แต่พิชาภาก็ไม่ค่อยพูดกับเขา แต่เธอก็ทำหน้าที่ในสิ่งที่ภรรยาจะต้องทำ ทำกับข้าว ดูแลบ้าน ทั้งสองคนอยู่ร่วมกันเกือบเดือน พิชาภาก็ไม่มีท่าทีว่าจะรักเขาสักที เขาจึงหยอกเย้าเพื่อให้เธอโมโห ท่าทีที่เธอโกรธทำให้เขาอดขำไม่ได้ เขากับเธอนอนห้องเดียวกัน แต่เด่นคุณก็ไม่คิดที่จะขืนใจเธอ เขารอวันที่เธอหันมารักเขาจริงๆ พิชาภาก็มักจะนอนหันหลังให้เขาทุกครั้ง เธอมักบอกตัวเองเสมอว่า นี่คือเกม และเธอจะต้องชนะ จนวันหนึ่งพ่อของเธอล้มป่วย อาการหนัก เขาพร่ำเพ้อหาแต่พิชาภา พ่อคะพ่อ ชาอยู่นี่ค่ะ พ่อ เธอจับมือของพ่อเธอไว้ ชา ชาลูกพ่อ อาการป่วยของพ่อเริ่มหนักขึ้น คงจะรักษาไม่หาย แต่พ่อมีบางอย่างอยากจะบอกลูก พ่อขอโทษที่พ่อโกหกลูกเรื่องคอร์รัปชัน ที่พ่อกล่าวหาว่าพ่อของเด่นคุณทำ ความจริงแล้ว มันคือฝีมือพ่อเอง พ่อเผลอลงทุนซื้อหุ้น และอยากได้ผลกำไรเยอะๆ จึงแอบเอาเงินของบริษัทไปร่วมลงทุนอีก แต่เมื่อหุ้นตก ไม่มีเงินมาคืนบริษัท พ่อกลัวความผิดจึงป้ายความผิดให้กับเดชฤทธิ์ พ่อผิดเองที่ดึงลูกเข้ามายื้อให้เรื่องนี้มันเงียบ พ่อขอโทษ พ่อขอโทษทุกอย่างนะลูก เมื่อพิชาภารู้จึงตกใจมาก ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ปลอบใจพ่อ ไม่เป็นไรนะคะ ชาจะใช้คืนพ่อเอง ชาจะหาเงินมาคืนบริษัทค่ะ กฤตินนอนสมน้ำตาไหล เขาเสียใจ แล้วคุณเด่นคุณยังไม่ทราบเรื่องนี้ใช่ไหมคะกฤตินมองหน้าลูกสาว เขาทราบแล้วเหรอคะพ่อ กิตตินพยักหน้า รู้นานแล้ว น้ำตาเธอหลั่งไหลยิ่งกว่าเดิม เด่นคุณเขาเป็นคนดีนะลูก ความจริงเขาจะเอาหุ้นทั้งหมดคืนจากเราก็ได้ แต่เขาไม่ทำ เขาเข้ามาดูแลลูก เพราะรู้ว่าพ่อไม่สบายหนัก พิชาภาเข้าใจเขาผิดมาตลอด เกมที่เขาสร้างขึ้น วันนี้เขาคือผู้ชนะ ชนะตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นแล้ว พ่อคะ พ่อไม่ต้องกังวลนะคะ พิชาภาปลอบใจพ่อ เมื่อเห็นอาการพ่อ คงจะไม่ไหว พ่อพักผ่อนให้สบายนะ พ่อคะ พ่อต้องหายนะคะ เธอจับมือพ่อและกอดเขาไว้ และคืนนั้นกิตตินก็จากไปอย่างสงบ พิชาภาและเด่นคุณรีบมาที่โรงพยาบาล พร้อมด้วยเดชฤทธิ์ พวกเขาเสียใจมาก พิชาภาแทบใจสลาย ตอนนี้เธอไม่เหลือใครแล้ว เมื่อเสร็จสิ้นงานศพ พิชาภาเดินมาหาเด่นคุณ คุณเด่นคุณคะ ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยเหลือและให้เกียรติพ่อของชามาตลอด คุณช่วยปกปิดเรื่องของพ่อฉันกับทุกคน ณ ตอนนี้ฉันคงตอบแทนน้ำใจของคุณไม่หมด ฉันจะคืนหุ้นของพ่อฉัน และของฉันเองให้กับคุณทั้งหมด เกมนี้ฉันยอมแพ้ค่ะ พิชาภาพูดกับเขา ผมสิครับที่ต้องคืนหุ้นในส่วนของผมกับคุณ เพราะผมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเกมเลย ผมรักคุณ ตั้งแต่ทำงานร่วมกันครั้งแรกแล้วนะครับ ผมแพ้ใจคุณ ผมแพ้ใจตัวเอง ผมรักคุณนะครับ พิชาภา พิชาภาส่ายหัว งั้นเราคงต้องเสมอกันอีกแล้วนะคะ ฉันก็รักคุณค่ะ พิชาภาเดินเข้าไปกอดเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเกม ทั้งคู่ก็เสมอกันอยู่ร่ำไป เพราะความดีของเด่นคุณทำให้พิชาภาใจอ่อน พิชาภาจึงตัดสินใจร่วมหอลงโลงและเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายและพฤตินัย แก่เด่นคุณ งั้น คืนนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าใครจะแพ้ ใครจะชนะ เด่นคุณกระซิบข้างหูพิชาภา พิชาภายิ้มอย่างเขินอาย ท่ามกลางสายลมและแสงแดดในสวนที่ร่มรื่นแห่งนี้ จบบริบูรณ์ หากชื่นชอบ ช่องนิยายเสียงเสน่หา by Kawisara อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อกดติดตามให้ช่องเราเป็นเพื่อนคลายเหงาให้คุณนะคะ ขอบคุณค่ะ